พระธรรมอพยพ บทที่สาม ขณะที่โมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแกะของเยโธรผู้เป็นพ่อตาซึ่งเป็นปุโรหิตแห่งมีเดียน เขาต้อนฝูงแกะไปยังอีกด้านหนึ่งของถิ่นกันดาร และมาถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าปรากฏแก่เขาเป็นเปลวไฟลุกโชนในพุ่มไม้ โมเสสเห็นว่า แม้ต้นไม้นั้นมีไฟลุกโชน ก็ไม่ได้มอดไหม้ ดังนั้นโมเสสจึงคิดว่า เราจะเข้าไปดูสิ่งประหลาดนี้ ว่าทำไมพุ่มไม้นั้นจึงไม่มอดไหม้ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรเห็นโมเสสเดินเข้ามาดู พระเจ้าจึงทรงเรียกเขาจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสส โมเสสทูลว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระเจ้าตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ จงถอดรองเท้าออก เพราะเจ้ากำลังยืนอยู่บนที่บริสุทธิ์ จากนั้นพระองค์ตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้า พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ เมื่อได้ฟังดังนั้น โมเสส จึงปิดหน้าตนเองเพราะเขากลัวที่จะมองดูพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราได้เห็นความทุกข์เข็ญของประชากรของเราในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร่ำร้อง เนื่องจากนายงานอำมหิตของพวกเขา และเราห่วงใยในความทุกข์ทรมานของพวกเขา ดังนั้น เราจึงลงมาเพื่อช่วยพวกเขาให้พ้นจากเงื้อมือชาวอียิปต์ และนำพวกเขาออกไปยังดินแดนกว้างใหญ่ อุดมไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นที่อาศัยของชาวคานาอัน ชาวฮิตไท ชาวอาโมไร ชาวเปริซี ชาวฮีไว และชาวเยบุส ขณะนี้ เสียงคร่ำครวญของชนอิสราเอลมาถึงเรา เราได้เห็นวิธีการที่ชาวอียิปต์กำลังกดขี่ข่มเหงพวกเขา บัดนี้จงไปเถิด เราจะส่งเจ้าไปหาฟาโรห์เพื่อนำอิสราเอลประชากรของเราออกจากอียิปต์ แต่โมเสสทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใครเล่าที่จะไปเฝ้าฟาโรห์ และนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ และพระเจ้าตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้า นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้าว่า เราคือผู้ที่ส่งเจ้าไป คือเมื่อเจ้านำเหล่าประชากรออกจากอียิปต์แล้ว พวกเจ้า จะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ โมเสสทูลพระเจ้าว่า หากข้าพระองค์ไปบอกชนอิสราเอลว่า พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่าน ได้ส่งข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน และพวกเขาจะย้อนถามว่า พระเจ้าทรงพระนามว่าอะไร ข้าพระองค์จะตอบเขาว่าอย่างไร พระเจ้าตรัสตอบโมเสสว่า เราเป็นผู้ที่เราเป็น เจ้าจงบอกชาวอิสราเอลว่า เราผู้เป็นได้ส่งข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน พระเจ้าตรัสกับโมเสสด้วยว่า จงบอกชนอิสราเอลว่า พระยาเวห์ พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่าน พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ ได้ส่งข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน นี่เป็นนามของเราชั่วนิรันดร์เป็นนามที่พวกเจ้าจะเรียกเราตลอดทุกชั่วอายุ จงเรียกบรรดาผู้อาวุโสของอิสราเอลมาประชุม และบอกพวกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่าน พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ มาปรากฏแก่ข้าพเจ้า และตรัสดังนี้ว่า เราได้เฝ้าดูพวกเจ้า และได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเจ้าในอียิปต์แล้ว และเราได้สัญญาว่า จะนำพวกเจ้าออกมาจากความทุกข์เข็ญในอียิปต์ ไปยังดินแดนของชาวคานาอัน ชาวฮิตไท ชาวอาโมไร ชาวเปริซี ชาวฮิไว และชาวเยบุส ดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง เหล่าผู้อาวุโสของอิสราเอลจะฟังเจ้า แล้วเจ้ากับผู้อาวุโสเหล่านั้น จะต้องไปพบกษัตริย์อียิปต์ และบอกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าของชาวฮีบรูปรากฏแก่พวกเรา พวกเราจึงขอเดินทางเป็นเวลาสามวันเข้าไปในถิ่นกันดาร เพื่อถวายเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเรา แต่เรารู้ว่า กษัตริย์อียิปต์ จะไม่ยอมปล่อยพวกเจ้าไปจนกว่ามืออันทรงฤทธิ์จะบีบบังคับเขา ฉะนั้น เราจะเหยียดมือออกเล่นงานชาวอียิปต์ด้วยการอัศจรรย์ต่างๆ ที่เราจะทำท่ามกลางพวกเขา หลังจากนั้น เขาจะยอมปล่อยเจ้าทั้งหลายไป แล้วเรา จะทำให้ชาวอียิปต์ชื่นชอบ และให้ของกำนัลแก่พวกเจ้า เพื่อเจ้า จะไม่ออกมามือเปล่า ผู้หญิงทุกคน จะขอเครื่องเงินเครื่องทอง และเสื้อผ้าจากเพื่อนบ้านและจากผู้หญิงที่อยู่ในบ้านของนาง เอามาแต่งให้บุตรชายบุตรสาวของพวกเจ้า พวกเจ้า จะริบข้าวของของชาวอียิปต์มาด้วยวิธีนี้